เห็นในเงแววตาฉันไหม สวัสดีนะฮะ วันอังคารที่ไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ดูท้องฟ้ามันครึ้มๆนะ ดูมัน ซึมเศร้าเหงาหงอย บอกไม่ถูก เป็นยังไงล่ะ <laughs> หนูเคยพูดแล้วใช่ไหมนะฮะตราบใดที่ยังไม่ชูเสื้อนะฮะ อย่าเพิ่งไป ดีดากันนะฮะอย่าเพิ่งไปแบบว่าเอ้ยมาแล้วมาโน่นมานี่มานี่มานั่นนะฮะเป็นไง ไอ้ที่ตาแดงนี่ไม่ได้ร้องไห้นะ ที่ว่าซูบิเบนดี้ไม่ได้มาไม่ได้ร้องไห้ ถ้านึกถึงเหตุการณ์นี้ก็จะนึกถึง เพลงสมัยก่อนนะฮะ หนูเคยร้องตอนเด็ก เบี้ยวอีกแล้วตินะ ชะชะและไม่น่าจะเบี้ยวข้านึกแล้วเชียวว่ามึงต้องเบี้ยวตามเคยนะ ชื่อเพลงเบี้ยว <laughs> เบี้ยวอีกแล้วตินะชี้ชะและไม่น่าจะเบี้ยว ข้านึกแล้วเชียวว่าน้องต้องเบี้ยวตามเคยนะ ก็แห้วแดกกันไปนะ แฟนทีมอื่นก็จะบอกว่าแห้วแดกนะครับแฟนทีมลิเวอร์พูลก็บอกว่าเฮ้ยกูแดกแห้วนะฮะ ก็ เป็นอีกครั้งครับนะฮะ ในประวัติศาสตร์การซื้อขายตัวของลิเวอร์พูลนะฮะที่เขาเรียกว่าเคาะกะลาให้หมาดีใจ นะครับก็ คือเอาต้องบอกว่าเหยี่ยวข่าวทั้งเหยี่ยวข่าว tier 1 tier 2 tier 3ก็หน้าแหกไปแถบอ่ะหน้าแหกที่ไปพวกหมดอ่ะนะฮะ สุดท้ายก็ ซูบิเมนดี้นะครับตัดสินใจนะครับกลับลำ นะฮะอยู่ต่อ กับเรอัลโซซิดัด นะครับยังรักถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่นะครับ รวมถึง คล้ายๆกับ โทษทีฮะเพิ่งตื่น ล้างหน้าแปรงฟันมาคล้ายๆกับนิโก้วิลเลียม อ่ะไม่รู้ว่าชื่ออะไรนิโก้วิลเลียมหรืออะไรวิลเลียมอ่ะ นะฮะ ปีก ชาวสเปนอายุ22 ปีอ่ะนะที่เล่นคู่กับยาเมาที่เป็นแบบว่า อะไรเด็กๆห้าวๆนะ ก็ตอนแรกใส่หมายเลข11นะฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นหมายเลข10นะฮะหมายเลข10เป็นเบอร์ในตำนาน ก็ตอนแรกก็บอกว่าตกลงกับบาร์ซ่าได้แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่า บิลเบากับบาร์ซ่าเขาตกลงกันยังไงนะฮะ สุดท้ายก็ ช่างมันนะครับจริงๆแล้วหนูอ่ะ จะไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะหนูนั่งทำงานอยู่นะฮะนั่งตัดราก cactus ครับ จนถึงตี 3นะฮะตี 3:30ใน YouTube ก็เด้งมาเฮียเต็ก Channel นะฮะ ซูบิเมนดี้อันแรก อ่านเลยซูบิเมนดี้ปั๊บ ตัดสินใจอยู่ต่อนะฮะ เขาเรียกว่าตัดสินใจกลับลำนะฮะกลับคำว่าไม่เอาแล้วนะครับ ขออยู่ที่ นะ เรียลโซซิดาดต่อไป ก็เคารพในการตัดสินใจของกันและกันนะครับก็ยินดีครับ ก็ถ้าสมมุติว่านักเตะบางคนที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่อยากจะออกจาก comfort zone ของเขาหรือเขา อยากอยู่ในกรอบอยากอยู่ในที่ที่เขาอยู่แล้วสบายใจอันนี้เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะครับก็ขอให้โชคดี กับเรอัลโซซิดาดนะครับแฟนบอลบางคนอาจจะไปด่าโอ้ยอันนี้รอให้กูปล่อยรอนานไม่ เป็นไรหนูว่าอกเขาอกเราครับ ถ้าเป็นเรา บางทีบางครั้งการตัดสินใจที่จะไปย้ายถิ่นฐานหรือไปสักที่หนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะลำบากเพราะว่าหนึ่ง ครอบครัวลูกเมียลูกเต้าหรืออะไรต่างๆนานาอาหารการกินและยิ่งเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ได้แคร์กับเรื่องอย่างอื่นมากสักเท่าไหร่แคร์กับครอบครัวแคร์กับ กำเนิด แคร์กับถิ่นฐานที่เราเกิดมาอะไรเงี้ยมันก็ สำคัญนะครับ ไม่เป็นไรขอให้โชคดีครับซูบิเมนดี้ โชคดี ขอให้เธอจงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆไม่โดนลิขสิทธิ์อีกนะ มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองจอ ได้แต่คิดถึง <laughs> ก็ ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ ขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะกับเรอัลโซซิดาดแล้วก็ กับเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันบ่งบอกเลยว่า เงินนะครับ เงินสำหรับซูบิเมนดี้ก็ไม่ได้สำคัญ นะฮะ เขาเลือกที่จะอยู่ที่บ้านเขาเลือกที่จะอยู่เดี๋ยวเราคงได้รับเหตุผลที่แท้จริงแหละ เดี๋ยวจะออกข่าวจริงๆอ่ะเราคงได้รับเหตุผลที่แท้จริงแหละว่าเขาไม่อยากมาเพราะอะไรมันคงหลายเหตุผลนั่นแหละนะฮะ อย่างที่หนูไลฟ์สดไปเมื่อคืนนะครับหนูบอกว่าหนูรู้สึกแม่งๆ เพราะว่าถ้ามันมามันมาแล้วมันมานานแล้วนะครับในลิเวอร์พูลยุคใหม่ คือเขาทำงานไม่ได้แบบช้าแบบเมื่อก่อนที่ต้องมานั่งรอนู่นรอนี่ คือหนูว่าเขา ก็ดิวพร้อมที่จะให้ย้ายอยู่แล้วล่ะนะฮะแต่สุดท้าย เมื่อคืนนี้ยังพูดเลย หนูไม่มั่นใจว่าจะมานะครับหนูชักไม่มั่นใจเพราะว่ามันนานไป เอาจริงกับการทำงานยุคใหม่ของกลุ่ม FSG เนี่ย มันต้องรวดเร็วฉับไว บางทีดิวดำดินเปิดตัวมา2วันชูเสื้อแล้ว นะฮะ2วันมีข่าววันที่3ชูเสื้ออย่างเงี้ย ไอ้อย่างนั้นโอเคแต่ตอนนี้8 อาทิตย์แล้วรอแล้วรอเล่าตอนแรก เมื่อตอนวันศุกร์บอกรอเดี๋ยวรอวันจันทร์พอเสาร์อาทิตย์ผ่านไปพอวันจันทร์ปุ๊บรอวันพุธนะให้โอกาสถึงวันพุธสุดท้ายก็วันจันทร์นั่นแหละ ประกาศเลยว่าขอกลับลำขออยู่กับเรียลโซเซียดาดต่อไม่เป็นไรครับชีวิตดำเนินต่อไป นะครับ ก็อย่างหนึ่งก็ คือตอนเนี้ย ไอ้ที่หนูหนักใจเนี่ยคือ หนูว่าต้องซื้อเพิ่ม นะครับหนูว่าต้องซื้อเพิ่ม แต่ เห็น คือมันเราได้ดูข่าวอยู่อะ ปกติถ้าเขาเล็งไว้เนี่ยนี่เขาเล็งซูบิเมนดี้คนเดียวเลย พอไม่ได้ซูบิเมนดี้ปุ๊บ อ่ะทีเนี้ยมันไม่มีใครแล้วที่เขาแบบเป็นแผน2แผน3ไว้ที่แบบเราเหมือนจะแบบเคยได้ยินว่าเฮ้ยทำอะไรตัวนี้เดี๋ยวเราก็ไปคุยกับตัวนี้อะไรเงี้ยหรืออาจจะมีแต่เขาไม่ออกข่าวก็ไม่ทราบ นะครับ แต่ก็ หนูยังยืนยันคำนี้ว่าถ้าเราอยากจะ ลุ้น top four ไปนานๆนะครับลุ้นในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หรือว่าลุ้นในถ้วยใหญ่เพราะปีนี้เราได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ขนาดทีม นะครับ ต้องแน่นกว่านี้ เข้าใจครับว่าสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปทิ้งไว้มันก็แน่นแล้วมันก็ปึกแล้ว แต่ เราบรรดาเด็กหงส์เนี่ยเราก็มั่นใจอยู่แล้วว่าเราก็ยังไม่เชื่อมือกับนักเตะบางคน ที่จะสามารถขึ้นมาเป็นแกนกำลังหลักของลิเวอร์พูลได้หรือว่าขึ้นมา support กับตัวจริงได้ถูกไหม มันอาจจะได้ก็ได้นะมันอาจจะได้ก็ได้นะฮะเราก็ยังไม่รู้เพราะว่าอาร์เนอร์ ทานอสเนี่ยเขาก็เพิ่งเข้ามาแต่ว่า เราก็ชอบแล้วล่ะรูปแบบการทำทีมนะครับทัศนคติในการเล่น หรืออะไรต่างๆนานาแต่หนูเชื่อว่ามันยังใหญ่และยาวไม่พอนะฮะขนาดทีมนะ แต่หนูก็มั่นใจว่ามันจะต้องซื้อ เป็นไปได้หรอ หนูเคยพูดไปนานมากแล้วตั้งแต่ปิดฤดูกาลมาแล้วประมาณสัก3 สัปดาห์ตอนช่วง ฟุตบอลยูโรอ่ะ หนูก็บอก ลีกนู้นลีกนี้เขาก็อยากขยายกันว่าเฮ้ยจะเอาไอ้นู่นจะเอาไอ้นี่จะเอาไอ้นี่แล้วนั่นนะฮะ ทั้งลีกห้าลีกใหญ่ของยุโรปแล้วก็ทุกๆทีมด้วย นี่กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวใน5ลีกใหญ่ยุโรป ที่ไม่มีการซื้อยังไม่มีการซื้อเข้าเลย ออกตะพึด เยาวชนขายให้หลุยหลุยหลุยออกตะพึด แล้วจะยังไง คือ งงเหมือนกันนะ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไง นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่า หนูรู้สึกว่า นะตอนนี้เดี๋ยวเราให้ฟัง ตอนนี้นะครับมันมีข่าวว่าบาร์เซโลนาเขาจะ เขาเรียกอะไร หันหลังกลับมานะเอาดีอาร์ตนะหลุยดีอาร์ต ที่อยู่กับเราเนี่ย นะครับทีนี้ หนักเลยนะ ถ้าหลุยดีอาร์ตไปอีกคนนึงคือหนูว่าแล้วไม่ได้ซื้อใครหนักนะ แต่หนูเห็นข่าวแว่วๆว่า อะไรนะ เอเก้อะไรนะมาดูเอเก้ของเชลซีอ่ะ เห็นข่าวว่าลาฮิมเซอร์ลิงนะครับจะไปยูเวนตุส เห็นว่ายูเวนตุสยื่นข้อเสนอสัญญามานะสนใจแต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ย300,000 ปอนด์ก็จะขอให้เชลซีว่าแบบยืมตัวแล้วก็ช่วยกันแบ่งจ่าย ค่าเหนื่อยได้ไหมส่วน มาดูเอ ดูเอเก้อะไรดูเอเก้อะไรเนี่ยผม นักเตะผิวสีผมยิกอ่ะ มีข่าวว่ากำลัง จะได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิล หนูเชื่อว่าถ้าอันนี้ไปนิวคาสเซิลนะครับ แล้วหลุยส์ดิอาซไปบาร์เซโลนา นะฮะ แอนโทนีกอร์ดอน น่าจะอยู่ในดิว แต่คือไม่ซื้อไม่ได้ไง นะครับอันนี้ไข่เน่า เป็นลูกไข่เน่า เยอะมาก ตื่นมาหงอยๆนะ เอาจริงนะ ไม่รู้จะเหมือนชีวิตเอาไงต่อวะ ชีวิตในการเป็นแฟนบอลเราเอาไงต่อวะ คิดว่าถ้าได้ซูบิเมนดี้มาเนี่ยโอ้มันน่าจะแน่นเพราะว่ามันเหมือนเติมจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปอ่ะ ตอนนี้ก็ต้องดูแล้วว่าลิเวอร์พูล จะเอาไหม นะฮะ เห็นแว่วๆว่าบางสำนักนะก็บอกว่าลิเวอร์พูลบอกว่าถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ซื้อใครแล้ว หนักนะ ไม่ซื้อใครนี่หนักนะบอกเลยนะ ถึงขั้นแบบชิบหายเลยนะ ถ้าคุณจะลุ้นแบบ จะลุ้น top four กับเขาแล้วอยากจะไปลุ้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยขนาดทีมมันใหญ่และยาวไม่พอครับ มันต้องมากกว่านี้ ก็อย่างที่บอกแหละ เหล่าบรรดาเดอะคอปยังไม่เชื่อว่าตัวสำรองหรือเยาวชนดาวรุ่งเนี่ยมันจะขึ้นมาทดแทนตัวจริงได้ มันจะได้ก็ได้นะมันอาจจะได้ก็ได้แต่ว่า จากการที่เราได้เชียร์บอลกันมาได้ดูกันมามันก็เราก็ยังเห็นนะว่าบางทีบางครั้งก็ มันก็ยากอะน้อยโอกาสที่ตัวผู้เล่นสำรองนะฮะจะขึ้นมาทดแทนตัวจริงได้หรือจะมาเป็นกำลังหลัก พาทีมประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยมันน้อยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามหนูตอนนี้ก็คือต้องซื้อ ยังไงก็ต้องซื้อนะครับถึงแม้ว่าซูบิเมนดี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เชิดหน้าขึ้นไปแล้วก็เดินหน้าต่อไป นะครับไม่แน่หรอกครับวันหนึ่ง มันอาจจะตีอกชกตัวก็ได้ซูบิเมนดี้ว่า โหถ้าสมมตินะนี่ถ้าสมมตินะถ้าสมมติลิเวอร์พูล ได้ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะสมมตินะครับอันนี้สมมตินะพูดแล้วนะว่าสมมติ ฤดูกาลเนี้ยลิเวอร์พูลได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะได้พรีเมียร์ลีกเนี้ย แล้วก็ ซูบิเมนดี้ก็จะรู้สึกว่า ตัดใจผิด ต้องมีแหละคนเราสมมุตินะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ เคารพในการตัดสินใจของกันและกันนะครับก็ขอให้ทุกคนนะเดินหน้าต่อไปนะครับลิเวอร์พูลก็เดินหน้าหา ตำแหน่งนี้ นะฮะ ส่วน ซูบิเมนดี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับ เรอัลโซซิดัด นะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> หัวเราะให้กับตัวเองนะครับหัวเราะให้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้อุตส่าห์นั่งเฝ้าคอยนะคิดนะ หนูมีลางสังหรณ์ในใจว่าคืนนี้จะต้องรู้ดำรู้แดง หนูเลยไม่นอนนั่งทำต้นไม้ไป อิลิกกิ๊กก๊อกไปนะฮะถึงขนาด search ดูแชมเปี้ยนชิพอะนะฮะเมื่อคืนเนี่ย ดู อะไรอะกับ เบอร์ลี่ <laughs> เบอร์ลี่ไปเยือนอะไรวะ เป็นอะไรแชมเปี้ยนชิพอะนะ เบอร์ลี่ชนะไป 4-1 มั้ง ยิงกันเยอะเหมือนกัน อุตส่าห์นั่งรอดูเพราะมีลางสังหรณ์ว่ามันน่าจะจบคืนนี้แหละ นะครับมาไม่มาน่าจะมาคืนนี้แล้วแม่ก็มาจริงๆนะฮะ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อคืน นะครับ ก็รู้สึก วิวๆนะ เหมือน อารมณ์เหมือนแบบ มาดูลอตเตอรี่ ในกระเป๋าแล้วแบบเฮ้ย เลขแม่งตรงรางวัลที่หนึ่ง แต่คนละงวดอะใช่ไหม <laughs> คนละงวดอะนะ อ้าวอันนี้มัน16 สิงหานี่หว่า นะ แล้วที่กูซื้อมาล่ะอ๋อ1 สิงหาอะไรเงี้ย อ่ะก็ เป็นกำลังใจให้ชาวลิเวอร์พูลต่อไปนะฮะไม่เป็นไรนะครับ อะไรที่เป็นของเรานะครับ มันก็เป็นของเรา นะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกด Subscribe นะฮะกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็เดี๋ยวเจอกันทุกค่ำคืนแหละนะฮะไลฟ์สด ดึกบ้างไม่ดึกบ้างนะครับเดี๋ยวคืนนี้ มาชำแหละกันว่าข่าวรายวันเนี่ยนะจะมีมาไม่น้อยเลยนะฮะเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันนะครับก็ เป็นกำลังใจให้เด็กครอบนะฮะทุกคนนะครับและเมื่อวานวันแม่ ก็ขอทุกคนโชคดี นะครับส่วนวันนี้ก็หงอยๆกันไป นะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับ ชีวิตแค่โดนทำลาย แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ ไป นะ กดไลค์ กดแชร์ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe น้องด้วย นะครับ ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องถามหา ทำตัวเองให้มีค่า เดี๋ยวคนที่ตามหาเนี่ย มันจะมาเอง